ดีจ้ามาพบกันในลัคนาลัคนามีนลัคนามีน สิบห้ามกราคมจนถึงสิบสามกุมภาพันธ์อืม เนาะลัคนามีนอืม หน้าตาพรีเซนเตอร์ของเราอืม ลัคนามึน เนาะอ่ะมาดูกันสี่ step อ่ะสี่ step ของในเดือนนี้ สิบห้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ แล้วจะบอกว่า แล้วจะบอกว่า เป็นเกาหลีไหม เนาะแล้วจะบอกว่าอืมลัคนามีนอืมตั้งแต่นู้นตรงนี้เนาะแต่ดาวอาทิตย์เขาอยู่ในเรือนลาภะ คุณก็จะได้รับอืมเนาะคุณก็จะได้รับจากการงานการทำงานของคุณอืมเนาะอ๋อ ดีอ่ะดีดีดีสิบห้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์คุณจะได้รับจากการทำงานการทำงานของคุณคุณจะได้ได้สิ่งที่ดีๆอาจจะได้ตำแหน่งอ่าได้ตำแหน่งอืม เนาะได้ตำแหน่งได้เป็นงานอืมเพราะว่ามีราหูอยู่ตรง ลัคนาของตัวคุณด้วยหนึ่งกับแปด หนึ่งกับแปดนี้โยหากันนะอืมเมื่อหนึ่งกับแปดยกหากันนะมันก็คือการเปลี่ยนแปลง คุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานอืมเนาะ ลัคนา อืมลัคนามีอืมลัคนามีเนาะ ราหูนะ อยู่ในลัคนาคุณ เนาะคุณจะต้องทำอะไรที่มันแปลกแตกต่าง ทำอะไรแบบว่าต้องเดินทางไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาอืมคงจะอยู่นิ่งไม่ได้เนาะทำอะไรต้องใช้วาพริบอืมเนาะราหูเองตกอยู่ในเรือนวินาศในนว เนาะก็ประมาณว่า ต้องเดินทางไกล ต้องเดินทางไกลหรือว่าช่วงนี้อาจจะมาไม่ว่าพี่อืมเนาะไม่ไม่ว่าพี่อืมเดินทางไกลก็ได้เนาะแล้วก็ดาวพฤหัสเนี่ยเขาอยู่ในเรื่องกระดุมเพาะ เนาะเขาแปลว่า อ๋อ มีสติมีสติเออต้องมีสติมีปัญญา เรียนรู้อืมเรียนรู้สิ่งต่างๆมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลืออาจจะแบบมีพ่อคอยช่วยเหลือหน่อยเรื่องการเงินอืมนั่นจะแปลว่าอยู่ในเรื่องพุทธก็จะแปลว่าคุณอาจจะต้องมีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนาะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของ อ๋อมีมีผู้ใหญ่ก็มาช่วยอืมได้ได้ได้เรียนรู้มีผู้ใหญ่ก็มาช่วยได้ได้มีดาวเกตอยู่ในเรื่องกระดุมพระก็แปลว่าเอาเวลาที่ไม่มีเงิน จะมีคนมาช่วยแต่ว่าอาจจะไม่ได้ช่วยมากมากอืมป้าว่าหรอเนาะมันตาหยอมันตาหยออยู่นะก็ทราบอืมเรื่องใหญ่ซาจานเนี่ยมันแปลว่า คนอ่างน่ะมีเพื่อนพึ่งเพื่อนเพื่อนเจาะมีเพื่อนเป็นพี่อืมตัวเองก็เป็นลาหูเป็นคนกลางคืนเป็นแบบว่าเดินทาง มีตาหาชะเนี่ยเป็นมาตันเตียว มันจะอย่างมันดกอยู่ในเรื่องมีนะมีเปิดเป็นผีอืม อาจจะเปิ้นพาไปเที่ยวต่างประเทศได้ไหมได้หรือมันจะอยู่ตอนเนี้ยเป็นศาสตร์ชะแล้วตกอยู่ในเรื่องวิทยา ก็ประมาณว่าเพื่อนไม่มีอยู่คนเดียวอืมแปดตุนยกเข้าหากันเนี่ยเขาบอกว่าดื้ออืมตอนนี้ก็ดื้ออยากทำอะไรแบบพอตามใจตัวเองประมาณแล้วอืมประมาณเนาะน้ำประมาณนั้นอ่ะอืมเนาะพระรหัสอ๋อได้แล้วเราเกตอ่ะ เกตก็ดูพระได้แล้วเพราะนั้นดาวใหญ่เนี่ยมันอยู่ตรงนี้กันหมดนะ มันไม่ดีตรงที่ดาวเสาร์เนี่ยมันอยู่ในเรื่องของวินาอืมวินาศะหรือว่าวินาเนี่ยมันแปลว่าพังทลายและกาพร คนลัคนามีนเองเนี่ยก็บอกว่าประมาณว่า มันค่อยอดทนอืมมันค่อยอดทนอาจจะบอกว่าห้างไก่แม่อืมห้างไก่แม่ก็ได้หรือว่าไม่อดทนบางทีแบบว่าของขึ้นเร็วอืมของขึ้นเร็วไม่ได้ของขึ้นเยอะนะอืมของมันขึ้นเร็วอ่ะไม่ค่อยอดทนเท่าไหร่เลย อืมการเชื่อคนง่ายไหมเชื่อคนง่ายได้เพราะราหูคือความมัวเมาลุ่มหลง ทีนี้พอราหูคือความมัวเมาลุ่มหลงเราเศร้ามันวินาศมันไม่ว่าระวังอืมมันก็เลยเชื่อคนง่ายอืมเนาะเชื่อคนง่ายดาวเสาร์วินาศตอนนี้มันอยู่ที่สุภะอืมเพราะนั้นอ๋อไปไม่ออกอืม <laughs> ไปไม่ออกอืม ราหูอ๋อดาวเสาร์อ่ะดาวเสาร์อยู่ในเรือนวินาศ ก็ไม่ค่อยอดทนไม่ค่อยอดทนมาสุภะพอไม่อดทนก็ไม่เจริญอืมเพราะนั้นมันต้องอดทนเนาะคนลัคนาแม่นต้องอดทนนะดาวศุกร์อยู่ในเรือนสุภะหนึ่งแปลว่า อืม สวยป่าวะสวยอ่ะอืมนะสวยแต่สวยไม่มากอืมเพราะว่าดาวศุกร์มันคือการเงินและความรักแปลว่ามันมีเงินเข้ามานะแต่มันมีมามาเพราะว่ามันจะเป็นสุภะอืมสุภะเนี่ยมันโลสุภะเรา มาเยอะอืม นะ มีมาแต่ไม่เยอะเท่าไหร่มีแฟนไหมอืมแต่แฟนมันค่อยเอาใจเราอืมเนาะประมาณนั้นนะดาวพุธอยู่ในกรรมะ กรรมะก็บอกว่า ทำงานเจรจาค้าขายอืมขายของอ่าเนาะเป็นพ่อค้าแม่ค้าอืมเนาะอังคารกะแล้วก็ขยัน กรรมะก็เดินทางไปนู่นไปนี่ตั้งๆนานาสามสี่อย่างบอกว่ามันคือการคิดการทำก็พูดอืมเนาะถูกกรรมะก็การคิดการทำก็พูดอืมประมาณนั้นก็ถือว่า ก็ดีนะดีนะสามสี่ หกสามสี่หนึ่งดีหมดเลยเสียที่ดาวเสาร์ดวงเดียวหรออืมเขาบอกแก้ดาวเสาร์เนี่ยต้องทำไงอ่ะ อ๋อ แก้ดาวเสาร์ แก้ดาวเสาร์ก็ เอาแรงเพื่อสังคมอ่าเนาะไปออกแรงเพื่อสังคมอ่าประมาณนั้นเนาะนั้นช่วงนี้มันเป็นอย่างนี้อ่า พอไปในช่วงที่สองเนาะที่เราอยู่ในช่วงที่สองเนาะ อ๋อ ถึงยังไงยี่สิบเก้ามกราคมนั่นนะดาวศุกร์เนี่ย ย้ายก็มันอยู่ในเรื่องของกรรมะเนาะ ก็แปลว่า ดีอ่ะดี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 เออดีอ่ะจบแล้วอืมเนาะก็สุกมันเป็นมหาจักรเนาะมหาจักรมันก็บอกว่าสวยมีพลังอืมตกเรื่องกรรมะด้วยเนาะมันก็มีเงินอ่ะอืมมีเงินเข้ามาทำอะไรมันก็ได้เงินได้เงินก้อนใหญ่ด้วยอ่ะอืมเนาะได้เงินก้อนใหญ่อ๋อเพราะว่าสุกมหาจักรมันใหญ่ๆอ่ะอืมเนาะมันสุกมาจากก็กรรมะได้เงินเป็นช่วงที่ได้เงินอ่ะพอช่วงที่สามเลยกันนะช่วงที่สามอ่ะอืม ดาวอะไรอ่ะ ดาวพุธย้ายยี่สิบเก้ามกราคมจนถึงประมาณสิบสี่กุมภาพันธ์ย้ายเซอร์เร็วแล้วอืมย้ายเข้าเทเรือนลาภะอ่ะโอ้ย เรือนลาภะมันดีดิเนาะได้รับจากเรื่องของการเจรจาการค้าขายได้หนึ่งสี่ในเรื่องของการทำสัญญาข้อตกลงอ๋อเพราะนั้นได้ทำสัญญาข้อตกลงได้ค้าขายแล้วสุขเป็นมหาจักรด้วยโอ้ยดีอ่ะดีดี ดีเนาะแล้วอังคารย้ายในช่วงที่สี่อีกเนาะเป็นมหาอุดเนาะไปไหนมาไหนเนี่ยเขาบอกว่ามีบริวารมีของ เอาเยอะแยะใจฟูอ่ะใจฟูอืมเนาะประมาณนั้นนะอืมบ่ใช่ใจฟูเนาะอืมใจฟูใจฟูคือแบบว่า อ๋อ นั่นแหละ อังคารเข้าลาภะเดินทางไปก็มีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอยช่วยเหลือมีบริวารมากมายหนึ่งสี่สามตกลาภะสุขตกอยู่เรือน กรรมะอืมโอ้ทำงานได้เงินทำงานได้เงินเนาะมันเสียแค่เสาความอดทนตัวเดียวเท่านั้นเองเนาะดีอ่ะคนลัคนามีนดีอ่ะเอาไปดูไพ่กันดูเนาะดูไพ่ก็เลยดีกว่าอืมไพ่บอกว่าอ๋อดาวที่ย้ายเข้ามาในเรือนลาภะเนาะ ได้เอ็ดออฟครับอืม เอ็ดออฟครับก็หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยอืมได้รางวัลอ่ะอืมได้รางวัลอ่ะได้ได้หัวใจอ่ะแมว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 หัวใจอ่าได้รางวัลเอาถือว่าดีอ่ะอืมพอดาวศุกร์ย้ายเข้ากรรมะมาอ๋อ อ๋อไม่ใช่ใบนี้เนาะอืม ภาษาลาวหรือภาษาเกาหลีวะ Seven of the Swords เนาะอ๋อเป็นใบที่สองเนาะ Seven of the Swords เนาะ อ๋อเจ็ดดาวอ่ะอืมดาวศุกร์เข้ากรรมะเนาะ ก็ ก็กรรมะก็อืมอาจจะต้องมีเรื่องที่จะต้องตีรันฟันแทงกันเนาะแย่งเงินกันนิดนึงแหละอืมเพราะว่ามันสามสี่หกเนาะตกอยู่ในเรือนกรรมะอยู่ในการงานกันหมดนะสามสี่หกอ่ะอืมเนาะวางแผนอ่ะวางแผนให้ดีแล้วกันเนาะแล้วก็เดาอะไรอ่ะเราผู้ย้ายเข้าไปลาพาเราทำสัญญาก็ตกลงอ่ะเขาบอกว่าโอ้การทำสัญญาเขาตกลงอาจจะแบบว่าเป็นห้องอ่ะ ยังไม่ห้องมาบอกว่าเขาจะต้องค้างอยู่ตรงนี้เนาะอืมยังป้าหน่อยหมดได้อืมเนาะอันจะทำสัญญาไว้ก่อนได้อืมเนาะจองไว้อ่ะจองจองจองอ่ะจองอืมเนาะสุดท้ายแล้วดูมันจะได้ไอ้รอบสองเนาะอืมก็เป็นหนึ่งดาบนะอ๋อแสดงว่าดีอ่ะเพราะว่าอังคารย้ายเข้ามาในลาภะ อืมดีมากอ่ะอืมฟังรู้เรื่องมันอ่ะมันรู้เรื่องก็ไปแล้วนะสวัสดีครับ